ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ใหม่ สุคนธวาเปิดตัวลูกสาวคมคายได้แม่ตั้งคำถามสามีตรงๆ ไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอนค่ะสำหรับนางร้ายหุ่นแซ่บใหม่ สุคนธวาที่ตอนนี้เธอได้แต่งงานไปแล้วเรียบร้อยกับสามีหนุ่มดีเจต้นสรพงษ์ที่ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีทายาทจนตอนนี้บรรดาแฟนคลับที่ได้ติดตามเธอต่างก็ลุ้นเอาใจช่วยให้เธอมีลูกสำเร็จในเร็ววัน ซึ่งล่าสุดก็ทำเอาชาวเน็ตเซอร์ไพรส์ไปตามๆกันเมื่อในอินสตาแกรมส่วนตัวของสาวใหม่ได้ออกมาเผยภาพคู่กับเด็กสาวคนหนึ่งพร้อมกับแคปชั่นว่าเปิดตัวลูกสาวเหมือนแม่ยังกะแกะคมคายได้แม่โตเร็วมากรับได้ไหมแอดดีเจต้น และงานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากบางก็บอกว่าแอบตกใจเบาๆแต่สาวน้อยสวยคมเหมือนคุณแม่ฉายแววเด่นตั้งแต่เด็กพร้อมกับพากันแจกไลค์รัวๆว่าแต่เด็กคนนี้จะใช่ลูกแท้ๆของสาวใหม่หรือเปล่าก็คงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาเฉลยว่าเป็นอะไรจ้า